คนดีที่มองคนอื่นว่าเลว มันจะดีที่ตรงไหน เพราะจิตที่ไปคิด ว่า คน นั้นเลวคนโน้นชั่ว มันก็เป็นจิตที่ชั่วอยู่แล้ว คนมีจิตชั่ว จะไปเรียกว่าคนดีได้อย่างไร คนดีแท้ แม้แต่เห็นใครหรืออะไรว่าเลว เขาก็จะเห็น เป็นธรรมชาติ เห็นเป็นอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ ข้ามขึ้นไป เหนือทั้งเลวทั้งดี อย่างนี้แหละ จึงจะเป็นคนดีแท้ จำเอาไว้นะครับ